หมากอีหยังนี่ หมากนาวโฮโอ้ เป็นจังซี่แต่เนี่ย อ่าได้ ได้ยินแต่ชื่อ หูดหาวมะนาวโฮ อันนี้ มักข้อมักข้อ <laughs> เห็นแต่อยู่ฟังเล่าวแล้วเนี่ยมักข้อเนี่ย เออ เห็นมันสุกก็จะเอาไปนึ่งใส่ข้าว ไปนึ่งใส่ข้าวแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงกินแซ่บๆบักข้อ <laughs> เห็นไปฟังเล่าวนะบักข้อบักข้อ บ้านเฮาเอิ้นหมากอิหยังหมากสะโนดบ่ คนละอย่างนี่เนาะ เออ บักข้อ นี่ก็สวนทุเรียนสวนทุเรียนเพิ่น โอ้ผลหน่วยอ่อนต้นนี่เต้นอยู่ <laughs>
เอาว่าหลวงปู่ถือขากล้องมานำ
โอ้โห เออเอาอยู่ในรถ <laughs> มาฮอดสวนแล้ว สวนสินนาคา สวนสินนาคา หมกทุเรียน ของไอ้ เจซืน พ่อแดง สำริด โอนต้นเต้นเด้อพี่น้องเอ้ยหมกทุเรียน ทุเรียนทุเรียน โอ้มีแต่ต้นใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย <laughs> ทุเรียนอำเภอสังคมบ้านไทยพัฒนา สวนแรก ของจังหวัดหนองคายเนาะ อำเภอสังคม หลายต้นอยู่เนาะพี่น้อง หลายต้นอยู่อื้อ อันนั้นปลูกไม้ ทุเรียนปลูกไม้ซุ่มปลูกไม้ก็มี ฟากน้ำพุ่นก็เป็นเงาะ อีสานตอนบน <laughs> อีสานทำไม ปลูกทุเรียนได้ไหมมาดูเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าภาคไปน้ำบ่
มาดูเอา เป็นหน่วยแล้วพี่น้องเอ้ยอ่อนต้นเอ็นเตียนเนอะ ทุเรียนสิบกว่าปีแล้วพี่น้อง ที่ สวนศิลนาคา อำเภอสังคมบ้านไทยพัฒนา ศึกษาเอาเด้อผู้ใดสิปลูกทุเรียน ภาคอีสานมาเบิงตัวอย่างมาเบิง ศึกษาดูงาน ต้นเอ็นเต้นละ ตัวนี้เพิ่นตัดบ่เนี่ย โอ้มันหักตัวนี้ โอ้ลมพัดเนาะลมแห้ง หักคอรอ โปง งาไม้บัน โปงแหนงไม้
โอ้เพิ่นนี่เกลียดสีโอ้สิบ่หันบ่เอางานนี่ออกสีนี่เนาะ
นี่เจ้าของเพิ่น โยมพ่อแดง นั่นก็แม่นปูสุวิทย์
เออ
เป็นเป็น
จังเห็นตัวมัน
เซี่ยวกันเป็นเพื่อนกันแต่สมัยเป็นโยมเนาะ มายาม หลวงปู่วิทย์มายามเซี่ยวเพิ่น เออมายามเซี่ยวเพิ่นเดี๋ยวถ่ายรูปจักหน้อย
อ่าได้ได้
จักได้แล้วอ่า โอ้
อันนี้หมากนี่ยังเนี่ยพอ เฮ้ย อันนี้หมากละมุด
หักละมุดลำไย
หมากคอก
มาเปียงมาไฟ
หมากคอก
มาพร้าวส้มโอ
โอ้สำเนียงมันก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ
กักแตงแตงโมไซโยโหหิว โอเคแล้วกันปานนี้แล้ว
อืม
พูดละ
เฮ้ย เนี่ยซุ่มกำลังขึ้นอยู่นี่ มันเป็นหยัง ห่วยมันได้หดน้ำอยู่บ่เดี๋ยวนี้ ห่วย หดยามไหนยามแรงบ่
โอ้เห็นหน่วยใหญ่ๆเด้อ หน่วยนี่คือคักแท้วันนี้ จากโลเนาะนี่พี่น้องเนาะ
หน่วยละสามโล
เห็นไหม บาทพอโลท่านนี่ พาดเถอะ มันเห็นโอ้ยดกพี่น้องเอ
ต้น้มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
ย
พุ่น ใหญ่กว่าหัวรถ
ทุเรียนอีสานตอนบน
พุ่นน่ะ พอพอรักแล้วบ่ เคาะเบิ่งคือบักหมี่ดูปู
<laughs> ปุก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 บ่
มาเด้อผู้ใดอยากได้ทุเรียนงามอยากได้ทุเรียนหวาน ทุเรียน ผาตากเสือ
อัน นี่ก็แม่นละมุด ปลาละมุด <laughs> ปลาละมุด น้ำห้วยก็อยู่ใกล้นี่พี่น้องเลย น้ำห้วยอันนี้เป็นผักเลี้ยง ผักเลี้ยงผักประจำภาคใต้เนาะ ผักเลี้ยงผักเลี้ยง ผักเลี้ยง คนใต้เขาเจอหยอดเลี้ยง หยอดเลี้ยงหยอดเลี้ยง <laughs> เอาไป ลวก ไปลวกแล้วก็ไปแกงแกงใส่หน่อไม้แกงเลี้ยง เนี่ยพี่น้อง ผักเลี้ยง พื้นที่การเกษตร เกษตรตัวอย่าง ปลาละมุดพี่น้อง ไอ้นี่เพิ่น เพิ่นเลี้ยงเพิงเนี่ยพี่น้อง เนี่ยสีเหลียวเห็นอยู่นี่ เลี้ยงเพิง เลี้ยงผึ้งเลี้ยงผึ้งแต่นี่ เลี้ยงเพิงพี่น้อง ผสมผสานอยู่ใต้ห่มบักไฟพี่น้อง บักไฟ โลนเต็มดินอยู่พี่น้องเอ้ย มุ้ยผู้กินบ่แซ่บบ่ <laughs> เมื่อน่ะเต็มอยู่บักไฟพี่น้อง อืม อืม อันนี้เป็น อืม ผักเลี้ยงผักเลี้ยง ผักเลี้ยงพี่น้อง ผักเลี้ยงผักประจำภาคใต้ ผักเหลียง อืม มันก็บ่
กลัวเงินไม่มี กลัวเงินไม่มีไง
อืม
ถ้าไม่มีเงินกลัว ค่าเทอมน่ะตั้งห้าพัน
อันนี้ปลูกไม้
เขาจะ เรียกแล้วเนี่ยวันที่ยี่สิบเดือนหน้า
อ๋อมันก็สูบน้ำห้วยเนาะ สูบน้ำห้วยใส่สปริงเกอร์หด
เอาไปไหนล่ะ
นาแล้ง
พี่อยู่ไหนตอนเนี้ย
แรงธรรมศาสตร์ฟังทั้งนั้นก็มีพี่น้อง ฝั่งทางนั้นก็มี
เรียนสี่ปี
กำลังปลูกไม้ฟังทั้งนั้นก็ได้
ที่มจร หนองคาย ที่หนองคาย เอาพูดถึงเงาะมั่งเนาะ เอา ตัดแล้วล่ะ ไปอยู่จำพรรษาที่นู่นเหรอ
โอ้กำลังปลูกไม้ฟังทั้งพุ่น ปลูกธรรมชาติ ไม่ต้อง ถางหญ้าทางนั้นเนี่ยมัน <laughs> ไปดึงตะเคี่ยวออกเนาะ ดึงตะเคี่ยวออกมันผีเกี่ยวยอดเกี่ยวก้านเกี่ยวกิ่งมัน ทั้งใต้พื้นก็ปล่อยธรรมชาติ มีหญ้าค่ามีหยังเกิดเต็ม อาศัยอิงธรรมชาติ ไม่ต้อง พิถีพิถันมากมายเนาะ อืม
นี่จะมายังไงทุเรียนยังไง
ถิ่นนาคา อ๋อต้นน้อยๆก็เป็นหน่วยมัน <laughs>
ต้นผุนปู
โอ้พูดละ
ยังหน่วยใหญ่แต่ว่างัว งัวสองตัวเฝ้าอยู่นั่น
โอ้ ไปใกล้ว่าได้แล้วงัวเนาะบ่ถือกันกับสีเหลือง
ได้บ่ได้ เพราะมันเย็นอยู่ที่
อันนี้ต้น ต้นน้อยเนาะ ต้นน้อยมีหน่วยหนึ่งปีนี้มีหน่วยหนึ่ง <laughs> มีหนึ่งหน่วย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด มีเจ็ดหน่วย
ที่เป็นหน่วยมีหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่ง สองสาม สี่ห้า หก เจ็ด
โอ้ โอ้มาพี่เจ้าของคนมาแล้ว
แปดต้น
เจ้าของงัวคนมาแล้ว
เออแปดต้นโอ้ยงานนี่หักคอรอลงมาพี่น้องเอ้ย ล่ม
เจ้าของสวน
อืม
ต้นบักใหญ่หน่วยบักใหญ่ เอาเงาะ
อืม เกษตรผสมผสาน เลี้ยงงัว ได้กินหญ้าเนาะ อ้าวทางได้ อืม อืม